ช่วง Smart Tips by Smarttec สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
เฮ้ยสบายใจจังเลยเปลี่ยนฟิล์มมาใหม่
เห็นไหมฟิล์มทั้งถูกใจนะแล้วก็ราคาเนี่ยยังสบายกระเป๋าอีกด้วยแพนด้า
ใช่ ฉันก็ต้องขอบใจเธอนะชิวๆเพื่อนรักทำให้ฉันอ่ะเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดเลือก
เป็นไงล่ะก็ไม่ต้องใช้พัดลมมือถือแล้วก็ไม่ต้องเปิดหน้าต่างให้ลมโกรกเข้ามาอีกแล้ว
ใช่อะดิโหรู้อย่างนี้นะเปลี่ยนตั้งนานแล้ว
นี่แต่เธอยังรู้อีกหรือเปล่าว่านอกจากที่ฟิล์มเนี่ยยังป้องกันแสงแดดแล้วนะยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยที่เธอยังไม่รู้
จริงเหรอ
แม้ว่าการติดฟิล์มกรองแสงนั้นจะเป็นประโยชน์หลักๆในเรื่องของการลดความร้อนนะครับอย่างที่เราหลายๆคนเข้าใจนะครับแต่ประโยชน์ของฟิล์มกรองแสงมีอีกมากมายนะครับเช่นนะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงาน เมื่อเราติดตั้งฟิล์มบนรถหรืออาคารก็ตามนั้น มันจะช่วยทำให้การใช้ air condition ต่างๆเนี่ย ลดลงนะครับ นั้นก็เท่ากับว่าเป็นการประหยัดพลังงานน้ำมัน อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ฟิล์มนั้นมีคุณสมบัติในการปกป้องในเรื่องของรังสี UV ทั้ง A และ B นะครับตลอดเวลาเลยที่เราอยู่ภายใต้ของฟิล์มกรองแสง ซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่า UV นั้นมีผลทำให้เรานั้นเป็นฝ้า เป็นมะเร็งผิวหนังได้ หรือแม้กระทั่งสายตาเราที่เราไปสัมผัสกับ UV นานๆ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของตาต้อกระจกในอนาคต ฟิล์มก็จะป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99% นะซึ่งเป็นส่วนช่วยอย่างมากในการที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับรังสีตัวนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ไปป้องกันไม่ให้พวกสีซีดจางต่างๆ ในส่วนของส่วนประกอบของรถหรือเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ถือว่าเป็นทางตรง อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่เรามักคุ้นเคยในยอนที่เราขับขี่เนี่ยมันจะมีแสงจ้านะครับทำให้เรา ต้องมีสมาธิในการที่จะต้องเพ่ง เมื่อเราปิดฟิล์มเข้าไปแล้วมันจะช่วยกรองแสง ทำให้เราไม่ต้องหยีตาหรือต้องใส่แว่นกันแดดตลอดเวลาทำให้เรามีสมาธิในการขับขี่มากขึ้นนั้นสรุปได้ว่าฟิล์มกรองแสงนั้นนอกเหนือจากประโยชน์ในเรื่องลดความร้อนโดยตรงแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์อีกมากมายหลายอย่างอย่างที่กล่าวครับ
ช่วงหน้าพบกับมื้อค่ำสุดประทับใจท่ามกลางบรรยากาศขุนเขาของเขาค้อช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ